ก็แขกรับเชิญของเราใกล้จะมานะคะ
เฮ้ยเราอ่ะ เราเช็คหน้าตัวเองด้วยนะฝั่งนั้นอ่ะ
Hey Hannah Rosen.
สบายดี
เป็นไงบ้าง
ก็รู้ไหมหนูรีบมากพี่ เพราะว่าไปถ่ายซีรีส์มาแล้วเขาไม่ได้บอกว่าวันนี้ไลฟ์หนูก็แบบโอ๊ยรีบจัง
เราจะคุยเรื่อย
เล่า ว่าแบบช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเขาอยากรู้กัน
ช่วงนี้เหรอ ก็ตอนนี้ก็แพ็คกระเป๋าแล้วเกียมกลับไทยละเกียมกลับไทยแล้ว
ไหนอยู่เมาส์มอยฝั่งนู้นสิอะไรผลงานฝากไหม
โอ๊ย
กลับมาทำงานก่อนอย่าเพิ่งฝากตัวเองกลับมาทำงานก่อน
เออจริง คนถามหาจนจะไม่รู้จะตอบยังไงแล้วเนี่ย
เออ เออเนี่ยแฮนน่าตอบคำถามหน่อยค่ะว่าแฮนน่าหายไปไหน ทุกคนถามตลอดเลย
หายไปไหนแล้วก็ฮาน่ากลับมาลาวมาเคลียร์เรื่องโรงเรียนทุกอย่างวีซ่าทุกอย่าง everything jingle bell เพื่อที่จะได้แบบไปอยู่ไทยแบบนานๆ เพราะว่าแบบวีซ่ามันแค่30 วันไง เออ เราก็อยากเราต้องอยู่นานไงก็เลยต้องมาเคลียร์มัน
Miss you นะ
กลับมาทำงาน
พักผ่อนเยอะๆ
ดูแลตัวเองนะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
กู้หนึ่งทีกู้หนึ่งทีก่อนจ้ะ
<laughs>